อยากมีเรื่องเล่าคำพยาน เมื่อเดือนที่ผ่านมา ฉันได้ไปนอนที่บ้านลูกชาย พอไปถึงบ้านลูกชายก็เห็นลูก นั่งกินเบียร์อยู่ ฉันก็ถามว่า ยังกินอยู่อีกเหรอลูก เขาก็ตอบว่ามันเหนื่อยนะแม่ ฉันก็ถามไปว่า ไปทำงานอะไรมาถึงเหนื่อย ลูกเขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนตอนค่อนแจ้งเอ็กนอนหลับอยู่ดีๆมีแสงไฟเหมือนแสง ไฟของไฟฉายกระพริบใส่ตาเขาใส่ตาเอ็กจนตื่น พอเอ็กเขาตื่นเขาบอกว่า เอ็กก็ไปเข้าห้องน้ำ ในห้องน้ำนั่นน่ะเขาสัมผัสได้ถึงแสงที่ส่องเข้ามาทางหน้าต่างห้องน้ำนะคะ ในใจของลูกเขาก็คิดว่า คงเป็นแสง UFO มั้ง เพราะว่าเขาชอบดู UFO เขาก็คิดเช่นนั้น พร้อมกับแล้วเวลานั้นเขาก็บอกว่าแม่เอ็กก็มองไปทางไอ้ต้นแสงว่าไอ้แสงนี่มันมาจากไหน พอเขามองไปทางหน้าต่างเขาเห็นต้นแสงก็คือ สายไฟฟ้าไหม้อยู่ค่ะ แล้วก็กำลังลุกโชติช่วงเลย ลูกบอกว่าแม่เอ็กตกใจมาก ไฟมันกำลังลุกอยู่ลูกบอกเขาตกใจแบบตะโกนเรียกเมียที่หลับอยู่ว่าหนีเร็วไฟไหม้ พร้อมกับ วิ่งไปหาลูกๆอีกห้องหนึ่งพากันลงออกจากบ้านแต่ในขณะนั้นไฟมันดับหมดในบ้าน ก็ต้องหาวิธี ออกมาจากบ้านได้เพราะว่าบ้านสองชั้นครึ่งแล้วบ้านลูก พอออกมาได้เขาก็มาตะโกนเรียกเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน ไม่ได้ยินเสียงหรอกเพราะว่ามันค่อนแจ้งเขาน่าจะหลับดี แล้วลูกชายเขาก็บอกว่าเอ๊ะจะทำยังไง เขาตื่นตระหนกมากเขาไม่คิดว่ามันจะเจอเหตุการณ์แบบไฟไหม้กับตัวเองไง เขาคิดไม่ออกเขาบอกแม่เอ็กซ์นะขึ้นลงบันไดสองชั้นครึ่งเป็นสิบสิบเที่ยว คือคิดว่าจะไปหาข้าวของที่มีค่าออกมาก่อนไง แต่เขาก็คงไม่ได้อะไรออกมาหรอกมันสับสนน่ะ แล้วเขาบอกว่าแล้วเขาอยู่ๆเขาก็คิดได้ว่าต้องไปเอารถยนต์ออกจากบ้านก่อน เขาก็ไปเอารถยนต์ออก เมื่อออกมาแล้วเขาก็มา บีบแตรให้มันดังสนั่นเลย คนละแวกนั้นน่ะตื่นกันหมดเลย ตื่นมาแล้วก็พอออกจากบ้านไม่เห็นไฟไหม้ใช่ไหมตื่นมาก็มายืนดูกันเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรกันนั้นคือพากันยืนดูไฟไหม้ เอ็กบอกแม่เอ็กคนเดียวเหนื่อยมากต้องวิ่งไปตามดับเพลิง แล้วดับเพลิงมาถึงก็ไม่กล้าฉีดใช่ไหมไม่กล้าฉีดน้ำเพราะว่ามันเป็นสายไฟ เอ็กเขาบอกว่า ฉีดเลยครับผมรับผิดชอบเอง แล้วพวกเขาก็พากันฉีดเขาก็ฉีดน้ำใส่สายไฟ แต่ก็ไม่ดับ แล้วเอ็กเขาถามว่าพระเจ้าลูกจะต้องทำไงเนี่ยพระองค์เจ้าค่ะ พระเจ้าต้องทำไง แล้วเขาก็คิดได้ว่าเขาต้อง โทรไปหาการไฟฟ้า แล้วเอ็กเขาก็บอกเอ๊ะจะโทรไปหาการไฟฟ้าแล้วจะไปเอาเบอร์ที่ไหนล่ะ ในเวลานั้นน่ะยามที่ฉุกเฉินน่ะ เขาก็บอกไม่มีเบอร์ไม่มีเบอร์ แต่อีกสักพักเขาบอกเขาคิดได้นะแม่ เองมีเพื่อนเป็นคนทำงานการไฟฟ้าไม่ใช่หรือแบบ มันบอกตัวเองอะในความคิดอะแต่เขาก็ เลี้ยงก็ความคิดเอ็กก็หาเบอร์โทรศัพท์เพื่อน แล้วก็เจอแล้วเขาเอ็กบอกว่าแม่เอ็กโทรครั้งเดียวนะ ครั้งเดียวติดปั๊บแล้วทั้งต้นปลายสายก็รับปุ๊บเหมือนกัน แล้วเอ็กก็บอกว่า แต่ก็เพื่อนชื่ออะไร เพื่อนชื่ออะไรไม่จำไม่ได้เขาบอกเฮ้ยไฟไหม้หน้าบ้าน ลูกไอ้เพื่อนเขาบอกโอ้โหเพื่อนเขาก็ตะโกนสั่งน้องว่าเร็วเร็วเข้าไปบ้านพี่เอ็กไฟไหม้อยู่หน้าบ้านเขา ก็ขอบคุณพระเจ้าลูกบอกว่า พวกการไฟฟ้ามาช่วย ตัดไฟออกได้ สำหรับหนูนะหนูคิดว่าสติเนี่ยสำคัญมากในขณะที่ยามฉุกเฉิน ในขณะที่เกิดอะไรอยู่อะสติสำคัญที่สุดหลายคนนะลนลาน เหมือนกับขณะที่เอ็กเรียกให้เพื่อนบ้านลงมาช่วยแต่เขาก็ยืนดูตะลึงกันเฉยๆไม่สามารถที่จะเรียก กู้ภัยหรือดับเพลิงได้อันนี้นี่หนูสำหรับตัวฉันเองนะฉันคิดว่าสติเนี่ยมันสำคัญที่สุด แล้วก็เคยมีบางคนถามว่า พระเจ้ามีจริงอ่ะทำไมไม่ดับไฟเสียเองอ่ะ ความคิดของฉันนะถ้าพระเจ้าทำทุกสิ่งทุกอย่าง คือทำเองหมดอ่ะ ผู้เชื่อก็จะไม่รู้จักพระเจ้าแล้วเราก็จะไม่มีความสัมพันธ์เป็นการส่วนตัวกับพระเจ้าด้วย และเราก็ต้องไม่มีคำและเราก็จะไม่มีคำพยานมาเล่าสู่กันฟัง และพระคัมภีร์เราก็ไม่ต้องอ่านกันแล้ว ใช่ไหมคะหลายคนชอบถามว่าอ้าวถ้าพระเจ้ามีจริงทำไมไม่พระเจ้าดับให้ อันนี้เป็นความคิดของหนูว่า ถ้าพระเจ้าทำให้ทั้งหมด เราคงไม่รู้จักการทรงสร้างของพระเจ้าและเราไม่ต้องพึ่งพาพระองค์ พระคัมภีร์เราไม่ต้องอ่าน สาเหตุที่เกิดไฟฟ้าไหม้ ก็มาจากห้องที่หนึ่งเป็นต้นเพลิง เขาได้จ้างช่างมาทำตะแกรงกั้นนกพิราบ ช่างน่าจะแบบ ไม่รู้ว่าช่างบอกช่างนี่จะ ไม่รู้หรือมักง่ายกันแน่ที่เขาไม่พันสายไฟ มันทำให้เวลาลมพัดไปมาใช่ไหมคะ สายไฟมันก็ไปเฝือกับตะแกรงเหล็ก น้ำนานๆเข้ามันเกิดไฟฟ้าลัดวงจรมันก็เกิดไฟไหม้ แล้วต้นเพลิงเนี่ยบ้านต้นเพลิงต้องเสียเงินให้กับการไฟฟ้าด้วยนะคะ เขาว่าสายไฟฟ้าเสียหาย ขอบคุณพระเจ้า ทุกวันนี้นะคนแถวบ้านเอ็ก เวลาไฟฟ้าดับเมื่อไหร่นะเขาจะวิ่งมาหาเอ็กทันทีเลยแล้วก็ให้เอ็กช่วย เอ็กบอกว่าแม่ทำไมเราก็ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะลูก ก็เขาเห็นรถกระเช้าไฟฟ้ามาจอดอยู่หน้าบ้านเอ็กบ่อยมากคือ คงจะมาดิ้งกันนั่นแหละเลยมาคุยกันนั่นแหละเขาก็เลยรู้ว่าลูกชายอ่ะเป็นเพื่อนกับพวกการไฟฟ้า นี่ก็เลยกลายเป็นรับใช้คนหมู่นั้นไปอีก นี่เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร แล้วทีนี้หนูมานั่งคิดนะเรื่องของลูกอ่ะ มันทำให้มานึกถึงพระคัมภีร์ข้อหนึ่งของพระเจ้าในสดุดี127ข้อที่1บอกว่า ถ้าพระยาเวห์ไม่ได้ทรงสร้างบ้านบรรดาผู้ที่ทรงสร้างก็เหนื่อยเปล่า ถ้าพระยาเวห์ไม่ได้ทรง เฝ้านคร คนงานตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่า โดยส่วนตัวพระเจ้าเนี่ย ทุกเหตุการณ์เนี่ยพระเจ้าเนี่ย ทำงานเป็น step นะ โดยตั้งใจมานั่งนึกถึงเรื่องลูกนะพระเจ้าให้เอ็กตื่นโดยใช้ไฟเนี่ยมันจะเป็นไฟจากข้างนอกหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะไอ้ไฟที่เป็นเหมือนแบบกระพริบสายตาเขาอ่ะเขาที่ตื่นอ่ะ บอกแม่มันเป็นไฟฉายเนี่ยมันกระพริบสายตาจนได้ตื่นแล้วก็ขั้นตอนทุกอย่างเนี่ย เอ็กเขามั่นใจว่าพระเจ้าอยู่ช่วยเขาจริงๆ ก่อนที่อะไรที่มันจะเกิดขึ้นไปมากกว่านี้ พระองค์ก็ให้ลูกชายตื่นมาเห็น จริงๆแล้ว เวลาลูกเล่าให้ฉันฟังนะฉันจะไม่ตกใจเพราะว่าอะไรนะ โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ จดจ่อในพระเจ้าทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องทุกวันค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันจะมีสติแล้วว่า เราได้อธิษฐานเผื่อลูกเราตลอด เราทำงานกับพระเจ้าแล้วคือเราช่วยผู้คนเราออกไปประกาศเรื่องราวของพระเจ้าอยู่ มีพี่น้องคนหนึ่งก็บอกว่าพี่ดาหวันพี่ไม่ต้องห่วง พี่ไปทำงานของพระเจ้าพระเจ้าจะระวังหลังพี่เองแหละ เขาก็หนุนใจนะเขาบอกข้างหลังพระเจ้าจะดูแลพี่เองพี่เดินออกมาเถอะ คือ พออยู่กรุงเทพเราก็ทำงานเป็นอาสาสมัครด้วยใช่ไหมเป็น ช่วยเหลือ พี่น้องที่ไม่สามารถไปโบสถ์ได้จะเป็นการ หนูก็จะไปเยี่ยมเยียนหนูจะไปรับเขา หนูทำในส่วนที่หนูทำได้แล้วก็ ทำเนี่ยหนูไม่ใช่ว่าทำด้วยกำลังของตัวเองนะคะ หนูจะถามพระเจ้าก่อนว่าพระองค์เจ้าค่ะลูกจะไปที่นั่นลูกจะไปที่นี่ขอพระองค์ไปกับลูกด้วยนะ ถ้าลำพังลูกเองเนี่ยลูกก็ทำได้แต่มันเป็นเนื้อหนังของหนู หนูเหนื่อยค่ะ เพราะเรารู้ว่าการงานของพระเจ้านี่ไม่ธรรมดา ขอบคุณพระเจ้านะพี่น้อง ที่ ทุกคนเนี่ยหนูเชื่อว่าในที่นี้ทุกคนแสวงหาพระเจ้าแล้วก็เต็มใจที่จะอยู่กับพระเจ้าซึ่งหนูอยากบอกว่าอีกที่ที่หนูอยู่นะ เขาไม่มีพระคัมภีร์อ่านกันนะคะ เขาเข้าไปโบสถ์เขาก็แบบหนูมองดูแล้วเขาแตกต่างกับที่นี่มาก หนูชื่นชมยินดีนะหนูชื่นชมยินดีที่นี่ มีพี่น้องที่มีความเชื่อ แล้วก็ มีผู้สอนคืออาจารย์มรกตที่แกแบ่งปันพระคัมภีร์ได้ดีมากให้กับสมาชิกซึ่งที่อื่นไม่มี แล้วก็ยังขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่นาด้วย พี่นาก็ แกแบบ แกยอมถวาย ทำให้เรามีคริสตจักรนมัสการของพระเจ้า โดยส่วนตัวหนูเวลาหนูเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่นะหนูจะมานั่งพิจารณาคิดถึง ความเชื่อของมนุษย์แล้วก็พระเจ้า มันทำให้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในมนุษย์เนี่ยอยู่ในไบเบิลหมดทุกคนไม่ว่าจะคิดอะไรก็แล้วแต่พระคัมภีร์มีบอกไว้หมดการคิดของเราการกระทำของเรา ความเชื่อเหลือก็มาจากพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าค่ะ